สวัสดีครับผมอาจารย์ณุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปนะครับเพราะว่าตอนนี้วิธีการนำเสนอของผมนั้นจะให้คลิปมันสั้นลงกระชับมากยิ่งขึ้นตัวท่านเองจะไม่ได้เสียเวลาในการชมมากนักนั่นเองนะครับแล้วก็หลักในการทำนายดวงของผมนั้นจะเป็นแบบตรงไปตรงมาตามที่ได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ทุกประการนั่นเองนะครับไพ่ใบไหนที่ไม่ดีผมก็จะบอกว่าไม่ดีเลยนะครับจะพูดตรงๆเลยแต่ว่าจะมีทางออกทางแก้ไขให้ส่วนไพ่ไหนที่ว่าดีก็จะบอกว่าดีนะครับแต่ว่าจะไม่อวยจนเวอร์วังจนเกินไป แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านที่ครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสิงหาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เจ็ดดาบสัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคชีวิตนะครับไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนั้นก็คือว่าตัวท่านเองอาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับสิ่งเทาๆธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของหนีภาษีการพนันยาเสพติดหรือว่าเรื่องใดๆที่มันไม่ถูกต้องถ้าเป็นเรื่องของความรักคนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยจะสังเกตดูให้ดีนะครับว่าจะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าและหลังก็หมายความว่าความรักของท่านนั้นเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยในลักษณะแบบนี้บางคนนั้นก็คือว่าตัดสินใจเช่าห้องเช่าหออยู่ด้วยกันเลยนะครับกับคู่กับแฟนโดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้หรือไม่ตัวท่านเองนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะแอบไปมีกิ๊กมีกั๊กบางคนเป็นโสดก็จริงแต่ว่าไปคบกับแฟนเขาคนรักของเขาในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับไพ่เจ็ดดาบนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการถูกหลอกถูกโกงหรือไม่ก็คือการถูกลักขโมยข้าวของของมีค่าทั้งหลายผู้ที่เกิดราศีพฤษภต้องเก็บรักษาให้ดีด้วยนะครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีคนที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์ณุซึ่งมีประสบการณ์ในการทำนายดวงชะตามากว่า ยี่สิบ ปีนะครับติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยผมอาจารย์ณุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามีไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้ากับไพ่เจ็ดเหรียญนี่ความหมายถ้าเป็นเรื่องของการงานจะคล้ายกันนะครับก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ออกมาลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองบางท่านนั้นเคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาอย่างยาวนานก็บอกว่าในช่วงนี้พอแล้วล่ะกับการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพอสมควรแล้วอยากจะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองโดยเริ่มจากธุรกิจเล็กๆก่อนนั่นเองนะครับส่วนบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีงานหลักอยู่แล้วแต่ก็อยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าการลงทุนในยุคปัจจุบันเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นเสมอไปว่าตัวเราเองนั้นต้องเช่าพื้นที่มีหน้าร้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับการลงทุนของเราในยุคปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นบางท่านนี่นะครับไปลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขาจะมีแพลตฟอร์มนะฮะตามทางด้านของสื่อออนไลน์โลกออนไลน์ในลักษณะแบบนี้มันสะดวกคือลงทุนไปด้วยทำงานหลักไปด้วยแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าคนที่ออกมาลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ถ้ามีไพ่ใบนี้ขอให้เริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับค่อยเป็นค่อยไปและศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้าไพ่เจ็ดไม้เท้าคือไพ่ชนะการแข่งขันเรื่องการงานชาวราศีพฤษภท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ให้รีบไปหางานแล้วจะได้งานใหม่ในช่วงสิบวันแรกของเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนถ้ามีการสอบแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันเรื่องการเรียนเรื่องการงานหรือแม้กระทั่งการสอบบรรจุข้าราชการถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือจะสอบได้สอบผ่านคนที่เป็นข้าราชการนะครับที่จะสอบในการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตัวท่านเองนั้นก็จะได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองท่านใดที่จะไปยื่นประมูลงานนะครับหรือว่าไป present งานไปนำเสนองานแม้จะมีคู่แข่งเยอะแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนั่นเองท่านใดที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ให้เปลี่ยนในช่วงนี้จะได้งานใหม่ทันทีนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะค่อนข้างหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายนะฮะและอีกอย่างหนึ่งบางคนได้ไพ่ใบนี้จะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับบางทีตัวท่านเองเนี่ยได้ยินได้ฟังเรื่องใดไม่ถูกใจนิดๆหน่อยๆก็ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงวีนง่ายนั่นเองขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ดีบางทีตัวเราเองไม่รู้แต่ว่าคนที่อยู่รอบข้างเขาจะรู้สึกว่าตัวท่านนั้นเปลี่ยนไปหงุดหงิดง่ายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้บางทีบางท่านจะมีโอกาสลุกขึ้นมาออกกำลังกายควบคุมเรื่องของอาหารการกินบอกว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วคือจะกลับมาดูแลสุขภาพกลับมาดูแลเรื่องของสุขภาพมากขึ้นบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ในการแต่งตัวใหม่แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ผู้ที่เกิดราศีพฤษภที่ทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกแฟชั่นกระเป๋าเสื้อผ้าพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับทั้งหลายถ้าเป็นธุรกิจการงานด้านนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ บางท่านนั้นจะมีโอกาสเดินทางเรื่องของการงานเรื่องของการไปเยี่ยมญาติพี่น้องเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหรือไม่บางท่านถ้ามีไพ่ใบนี้จะได้เดินทางไกลมากกว่านั้นก็คือเดินทางไปต่างประเทศแบบนี้ก็ได้บางท่านนี่นะครับอาจจะได้ทำงานร่วมงานกับชาวต่างชาติที่บอกว่าจะได้งานใหม่นี้บางทีอาจจะเป็นงานกับบริษัทต่างชาติอย่างนี้ก็ได้บางท่านนั้นจะได้เดินทางไกลไปทำงานต่อไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศก็ได้ถามว่ามีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของท่านที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งจะดีไม่ว่าจะเป็นการขนส่งข้าวของทางบกทางเรือทางอากาศนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆเลยส่วนท่านใดนะครับผมที่ต้องการอยากจะซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นี่นะฮะหรือว่ามีรถอยู่แล้วนี่นะครับจะซื้อเพิ่มอย่างนี้นะครับถ้ามีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบก็หมายความว่าจะได้รถใหม่สมปรารถนาอย่างแน่นอนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วย ดวงชะตาของท่านนี่นะครับการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายคนที่จะไปเจรจาเรื่องใดๆก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องธุรกิจเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายก็จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่จะเสริมดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภได้ดีมากๆก็คือเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของการแต่งตัวไม่ว่าจะไปพูดคุยเรื่องงานกับใครก็ตามแต่บุคลิกภาพการแต่งตัวต้องดูดีเข้าไว้นั่นเองนะครับมันจะเป็นการเสริมดวงให้ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ นี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยไพ่ใบนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่ของท่านอาจจะหมายถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเจ้าของกิจการนะฮะคนที่มีอำนาจที่เหนือกว่าท่านยื่นมือเข้ามาช่วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาดีมากๆเลยนะครับผมบางสิ่งบางอย่างนั้นตัวท่านไม่มีทางออกเขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือ support ท่านในลักษณะแบบนี้ผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆก็คือไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆชอบช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วนั่นเองนะครับฉะนั้นตัวท่านเองไม่ต้องไปหวาดระแวงนั่นเองนะครับผม คราวนี้มันมีไพ่อยู่สองใบด้วยกันที่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภต้องระมัดระวังไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่แปดดาบไพ่แปดดาบก็หมายความว่ามันจะมีความเครียดเกิดขึ้นนั่นเองนะครับความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางทีบางท่านนั้นต้องเปลี่ยนงานแต่สบายใจได้นะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นถ้าจะหางานใหม่จะหางานใหม่ได้ทันทีนะครับหรือว่าความเครียดเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวความรักอะไรประมาณนี้ขอให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆตั้งสตินั่นเองนะครับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นความเครียดที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเราไปแก้ไขไม่ได้นะครับบางสิ่งบางอย่างถ้ามันเป็นเรื่องของอนาคตมันยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนักให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด บางสิ่งบางอย่างนั้นชาวราศีพฤษภต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนั่นเองนะครับถ้าคนเราเก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้โดยที่ไม่ปล่อยวางมันจะเป็นขยะมันจะเครียดอยู่ในอารมณ์ของเรานั่นเองให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่ามันจะส่งผลต่อสุขภาพของท่านในระยะยาวนั่นเองนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่เดทไพ่เดทนั้นเป็นไพ่ที่แบบไม่ค่อยดีเป็นไพ่เคราะห์นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไพ่ใบนี้มันจะเป็นด้านลบมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเป็นด้านดีด้านบวกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นด้านดีก็คือการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเช่นคนที่เป็นตำรวจเป็นทหารที่จะต้องเสี่ยงกับผู้ร้ายเสี่ยงกับศัตรูอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมันพวกเคมีภัณฑ์พวกก๊าซหุงต้มนะครับคนที่เป็นวิศวกรคนที่เป็นนักกฎหมายถ้าได้ไพ่ใบนี้ถือว่าดีถ้าไม่ใช่แล้วก็ถือว่าไม่ดีนะครับให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยนะฮะฉะนั้นตัวท่านเองต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภแต่เมื่อมีไพ่เคราะห์แล้วผมก็อยากจะแนะนำให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นได้ไปทำบุญทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานบ้างหรือว่าในช่วงนี้อาจจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาจะทำบุญตามความเชื่ออื่นๆของท่านก็ได้เช่นบริจาคทรัพย์บริจาคทานบริจาคโลหิตหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะบริจาคพวกโลงศพผ้าห่อศพปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปลาหน้าเขียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่เจ็ดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภทางการเงินมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามา บางท่านนี่นะครับผมที่เก็บหอมรอมริบนะฮะหรือว่าไปกู้ยืมมานะครับเพื่อที่จะเอามาลงทุนก็มีโอกาสที่จะได้ลงทุนทำธุรกิจการค้าของตัวเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีการงานที่มั่นคงบางท่านนั้นมีธุรกิจอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขยายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับฉะนั้นดวงการเงินของท่านถ้ามีไพ่เจ็ดเหรียญนี่ถือว่าดวงการเงินมั่นคงและมีโอกาสที่จะทำให้เงินของท่านนั้นงอกเงยนะครับเป็นเท่าทวีคูณอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสิงหาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยไพ่ใบนี้บางทีคนรักคู่รักของท่านนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอาจจะเป็นลูกครึ่งไทยจีนอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยนะครับที่จะเข้ามาผู้ใหญ่ท่านนี้จิตใจดีชอบช่วยเหลือ support และก็สามารถที่จะ support ด้านการเงินการทองให้กับตัวท่านได้นั่นเองนะครับ ไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดถ้ามีไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกดีแต่งตัวดีพูดจาดีมีวาทศิลป์จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยนะครับบางทีตัวท่านเองนั้นไปเจรจางานคนที่เป็นลูกค้าก็มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นคนรู้จักมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นคนรักได้นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นต้องควบคุมตัวเองซะหน่อยนะฮะบางทีจะไม่ได้มาคนเดียวจะมารู้จักหลายคนในลักษณะแบบนี้ และนอกจากนั้นตัวท่านเองก็ยังมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เกิดราศีพฤษภนั้นดวงชะตามันมีโอกาสที่จะมีกิ๊กมีกั๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้นั่นเองนะครับอาจจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังว่าจะมีปัญหาตามมานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ในกรณีที่เป็นคุณผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภนั้นถ้าจะคบใครรักใครมีคนมารักมาชอบมาจีบในช่วงนี้คือคือคบได้เพียงแต่ว่าค่อยๆศึกษาดูใจกันไปไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบเร่งให้ระยะเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างนั่นเองเพราะว่าบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่โสดจริงให้ระวังไว้ด้วยว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับเพราะว่าความรักของท่านนั้นมันมีไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งความลับบางทีบางท่านนี่นะครับคืออยู่ด้วยกันเลยนะฮะโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้หรือว่าบางท่านนั้นไม่ได้แต่งงานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ว่าอยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าสร้างครอบครัวด้วยกันหรือบางท่านนี่มีคนรักมีคู่รักอยู่แล้วแต่แอบจะมีกิ๊กมีกั๊กอย่างนี้เป็นต้นให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะถูกจับได้ตัวท่านเองนั้นมีเรื่องเครียดอยู่นะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่แปดดาบให้ระวังว่าความเครียดนั้นมันอาจจะเกิดจากความรักก็ได้นั่นเองนะครับถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองอาจจะเกิดขึ้นกับคู่กับแฟนของท่านนั่นแหละนะฮะที่ไปมีกิ๊กมีกั๊กให้ระวังว่ามันจะนำพาไปสู่ปัญหาก็คือไพ่เดทไพ่เคราะห์ใหญ่ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็ไม่ดีเรื่องการงานก็ไม่ดีความรักก็ไม่ดีให้ระวังว่าจะเกิดปัญหามีโอกาสเลิกรากันนั่นเองนะครับฉะนั้นทางที่ดีแล้วไม่ควรเริ่มตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภเป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านเนี่ยไปปรับปรุงไปพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ